จีน นะครับ ปรากฏว่า เมื่อวานเนี่ยนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยประมาณเมื่อวันจันทร์วันอังคารนะครับจีนเนี่ยมีการเปิดโปรแกรมหนึ่งก็คือตัวPet Supplemental Lending นะครับ Pet Supplemental Lending เนี่ยก็คือเป็นตัวโปรแกรมในการที่จะเสริมสภาพคล่องให้กับบรรดาธนาคารพาณิชย์นะครับพูดง่ายๆคือ PBOC ให้ธนาคารพาณิชย์กู้เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่ธนาคารพาณิชย์ก็จะได้มีเงินเอาไปปล่อยกู้ต่อนะครับเมื่อวานมีการรายงานตัวเลขนะครับว่า total financing นะครับตัวเลขสินเชื่อนะครับของจีนมีการเพิ่มขึ้นมาโดดเด่นมากนะครับรวมไปถึงตัว New Yuan Loan ด้วยนะครับสินเชื่อในรูปของเงินหยวนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อวานก็พูดง่ายคือ PBOC เนี่ยเขาได้ จัดหานะครับเปิดโปรแกรมจัดหาแหล่งเงินทุนนะครับแล้วก็ทำให้บรรดาธนาคารพาณิชย์สามารถปล่อยสินเชื่อ ได้เยอะขึ้นมากๆนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับสินเชื่อโดยภาพรวมถึง 3.5 ล้านล้านหยวนนะครับ ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา แล้วก็มองว่าเป็นการเติบโตที่มากกว่าคาดนะครับในเดือนกันยายนส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการปล่อยสินเชื่อให้กับพวกรัฐบาลท้องถิ่นในการเอาไปลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆพูดง่ายๆคือต้องการปั่นเศรษฐกิจใช้นโยบายการเงินการคลังให้เกิดประโยชน์มากที่สุดอะแต่ว่าเขากำลังต้องการบูสต์เศรษฐกิจครั้งใหญ่นะฮะการปล่อยสินเชื่อกำลังกลับมานะครับ หุ้นจีนผมก็ไม่คิดว่าเราจะต้องถอยนะครับไหนๆก็ทนมานานแล้วก็ทนต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็คือราคาบ้านที่ฮ่องกงนะครับดำดิ่งลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ดำดิ่งลงมาถึงตำแหน่งที่ต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีอ่ะ อันนี้น่าสนใจนะราคาอสังหาริมทรัพย์ของฮ่องกงนะครับราคาบ้านปีนี้ลดลงไป 8% ฮ่องกงก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางด้านการเงินในเอเชียแต่ว่า มันก็ไม่ได้บอกว่าทิศทางของอสังหาโลกจะต้องลดลงเพราะตอนนี้อสังหาในสิงคโปร์เนี่ยพุ่งปิดปี้ปิดเลยนะครับมันเหมือนกระแสเงินย้ายจากฮ่องกงมาเข้าสิงคโปร์ไงไม่รู้นะครับอสังหาในสิงคโปร์พุ่งนะครับแต่ฮ่องกงเนี่ยมันเดี้ยงลง ผมก็จะสื่อสารว่ายิ่งอสังหาฮ่องกงเดี้ยงลงแบบนี้มันยิ่งกระตุ้นทำให้จีนต้องออกมาตรการต่างๆเพื่อมาช่วยกู้ภาพอสังหา ในจีนแล้วก็ในฮ่องกงครับ Goldman Sachs มีการประเมินกันไว้นะครับว่าถ้ายังไม่ทำอะไรนะครับ ก็ราคาบ้านอาจจะดิ่งลงนะครับเมื่อเทียบกับจุดยอดของเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ถึง 30% จาก 190 ใช่ป่ะหายไป 30% ก็หายไปประมาณเท่าไหร่ล่ะหายไปประมาณ 50 กว่าๆใช่ไหมครับก็อาจจะได้เห็นเนี่ยลงมาถึงตรงนี้ดัชนีบ้านอาจจะได้เห็นต่ำที่สุดในรอบ 6-7 ปีนะครับถ้ายังไม่ทำอะไร นะครับ พอทรงมาเป็นแบบนี้แล้ว จีนไม่น่าอยู่เฉยแล้วล่ะครับ ราคาอสังหาแม่งดิ่งเกินไปนะครับ ถัดมาที่บ้านเรานะครับ บ้านเราเนี่ยผมก็ยังคงมีความเชื่อมั่นอยู่ว่า PE 16.5 เท่าเอาอยู่ หรือต่อให้เอาไม่อยู่มันก็เลยไม่เยอะหรอก ก็อยู่แถวนี้แหละ นะครับ ไม่นับตรงนี้นะ เพราะตรงนี้เป็นโควิดนะครับ ถ้าเราดูตั้งแต่ปี 2016 เห็นว่า PE 16.5 เท่าเอาได้ตลอดเวลานะครับ เอาอยู่ในที่นี้เนี่ยคิดออกมาเป็นระดับดัชนีประมาณ 1,550 จุด มันควรที่จะต้องเป็นแนวรับที่เหมาะสมในแง่ของ valuation และถ้าปีหน้านะครับสถิตินี้ยังใช้งานได้อยู่ก็คือไม่ต่ำกว่า 16.5 เท่า ปีหน้าก็ควรต้องไปใช้ EPS 98 บาทต่อหุ้น ดัชนีมันก็จะต้องกลับไปยืนที่ 1,617 จุด โดยอัตโนมัติ เพราะ 1,617 จุดคือ PE 16.5 เท่าของปีหน้า เห็นไหมครับ ผมก็เลยมองว่าในแง่ valuation ตรงนี้แล้วอ่ะเราต้องเอา แล้วเราจะเอากลุ่มหุ้นอะไรบ้าง ก็มีการไปทำ earning preview มาให้แล้วฮะ แต่แนว เมื่อวานผมไป Super Trader มานะครับ ก็รับปากไปแล้วว่าจะทำ preview ของ KCC นะครับ ก็ทำออกมาแล้วนะ ก็ปรากฏว่าเขาก็น่าจะยังมี ยอด การจัดเก็บนะฮะ การจัดเก็บหนี้ที่ ดีขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ แต่ที่มันหดตัว QOQ ก็คือพอดีเนี่ยมันมีเรื่องของลูกหนี้รายใหญ่เนี่ยนะครับเขา ไถ่ถอนยังไงนะครับเขาเอาเงินมาคืนนะครับ ก็ทำให้รายได้เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยอาจจะ drop ลงครับ เพราะฉะนั้น KCC ความคาดหวังที่เราจะได้เห็น e a r n i n g เติบโตแบบร้อนแรงนะครับ3ไตรมาสติดต่อกันนะครับไตรมาส1ก็โตนะไตรมาส2ก็โตต่อเนื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับคือยอดจัดเก็บมันดีขึ้นก็จริง แต่ว่า มันมีการปิดหนี้ของลูกหนี้รายใหญ่ นะครับก็ทำให้ KCC อาจจะอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้ว เราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แจ้งสำหรับ แฟนๆ Super Trader นะครับ เมื่อวานผมไปที่ Super Trader มานะครับ ทีนี้เอากลุ่มหุ้นที่น่าจะมี e a r n i n g ดีๆ กันดีกว่านะครับ แล้วราคาตอนนี้เนี่ยมันลงมาได้สะใจมากนะครับ BAM ครับ จะเริ่มเห็น e a r n i n g ดีขึ้น YOY QOQ ผมไม่ได้ต้องการให้หุ้นมัน มี capital gain อะไรนะ แต่ผมก็เลยจะบอกว่าในเมื่อคุณมีกำไรดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แปลว่าโอกาสที่เราจะได้เห็นเขากลับไปจ่าย dividend yield แบบสมัยก่อนเนี่ยดีๆ แบบเดิมเนี่ยมีสูงมาก และราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่า IPO แบบลึกมากๆเลย นะครับ new low แล้ว new low อีกเชื่อไหมว่า dividend yield ที่ผมรอคอยในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับว่าถ้าเราเก็บไปตั้งแต่วันนี้เราอาจจะได้ dividend yield ในอนาคตแบบสบายๆนะครับเป็น passive income นะครับในระดับ 7-8%ก็ได้แต่ปีนี้ผมคิดว่าน่าจะยังอยู่ที่ 4%อยู่เขายังไม่น่าจ่ายเยอะ แต่มันเป็นราคาที่เราเก็บไว้เพื่ออนาคตไงนะครับน่าสนใจนะสำหรับ BAM นะครับสำหรับสายที่ชอบพวกปันผล ส่วนสังเกตได้ว่าพวก non-bank ต่างๆเนี่ยงบจะดีขึ้นมาหมด JMT ชโย นะครับการจัดเก็บหนี้นะฮะลูกหนี้แล้วก็ทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นนะครับ พวก สินเชื่อมีหลักประกัน MTC สวัสดิ์ติดล้อก็จะดีขึ้นนะครับหัวใจสำคัญก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นสินเชื่อที่เติบโตนะครับแล้วก็การตั้งสำรองที่ลดลงนะครับจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ พวกแบงก์ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเติบโตนะครับ QOQ YOY เช่นเดียวกับพวกส่งออกอาหาร CPFTU ถ้าดูในทรงนี้แล้วผมว่าในกลุ่มนี้พวกนี้ก็น่าเล่นเพราะราคามันยัง laggard อยู่มากเราอาจจะเล่นได้นะครับส่วนอสังหาริมทรัพย์ก็ดูน่าสนใจครับอนันต์นะครับพฤกษาโฮ LPN O พวกนี้ก็จะมีการเติบโต YOY QOQ ก็แล้วแต่ใครจะเล่นใครจะเล่นอนันต์เพื่อลุ้นตัว แอสตันอโศกด้วยก็ได้นะครับ ส่วน พวกกลุ่มท่องเที่ยวและโรงแรมนะครับพวกโรงแรมพวกนี้ก็จะขาดทุนน้อยลงเอราวัณนะครับงบก็จะออกมาดีมากเซ็นเทลก็ฟื้นตัวต่อเนื่อง BDMS ไปต่อ นะครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ไม่รู้จะกล้าเล่นกันไหมนะครับ ผมก็ KCE ก็จะเป็นช่วง high season งบมันก็จะดี YOY QOQ นะครับค้าปลีก CPO Home Pro ก็จะดี YOY QOQ นะครับเอาหุ้นตัวเล็ก IP ก็เล่นได้ นะครับพวกปั๊ม ORPTG ก็ดูน่าสน นะครับ ลองดูครับอันนี้คือเป็นยกแรกนะเดี๋ยวขอผมไป preview มาเพิ่มนะฮะวันนี้ทำได้แค่นี้แหละ นะครับขนาดตื่นตี 3นะ ยัง <laughs> ทำได้แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้จะหามาให้เพิ่มแล้วเราสังเกตอะไรบ้างว่ามันไม่มีงบแบบ โซนแบบแย่แบบ YOY QOQ หนักๆอ่ะงบแบบแย่หนักๆแบบ YOY มันมีไม่เยอะเพราะฉะนั้นการรายงานงบในงวดไตรมาส 3ของตลาดหุ้นไทยส่วนใหญ่แล้วมันจะดีขึ้น YOY ครับส่วนใหญ่มันจะดีขึ้น YOY แล้วคิดดูตลาดหุ้นไทยมันไม่ควรฟื้นเหรอเดือนหน้าเป็นช่วงที่เราประกาศงบใช่ป่ะ เรื่องต่างๆมันก็จะซาซาไปสักระยะหนึ่งมันควรจะต้องดีขึ้นนะครับ นั้นการเปิดลองวันนี้ดีไม่ดีถือยาวไปได้ถึงเดือนหน้านะ ทำเป็นเล่นไป นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันช้อปปิ้ง นะครับ ช่วงเช้าวันนี้ฟิวเจอร์ไม่รู้เปิดยังเปิดแล้วนะครับ ผมขอดูแล้วกันไม่อยากให้ขึ้นเลยโอ้โหฟิวเจอร์ขึ้น ตอนนี้กลับขึ้นมา933อีกแล้ว นะครับไม่อยากให้ขึ้นครับ เป็นวันที่เราจะได้เก็บของถูกไม่อยากให้ขึ้นเลย นะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเก็งก็ตามสบายนะฮะมันก็คงแกว่งแกว่งไปแกว่งมาทั้งวันแหละวันนี้มูลค่าการซื้อขายมันน้อยนะครับแล้วก็ลองหาหุ้นที่จะมีงบออกมาดีแล้วก็เก็บสะสมไปอย่างที่รูปเมื่อกี้ได้บอกไป นะครับ เคลียร์เนาะ นะครับ ผมขอ ดูยอดวิว หน่อยเนาะว่าตอนนี้ยอดวิวเป็นอย่างไรยอดวิวก็วันนี้ก็ไม่แย่นะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงก่อนหยุดยาวก็ 1.3 พัน ใน YouTube ก็ 1.2 1.2 พันนะครับรวมแล้วก็ประมาณ 1.5 พันไม่ใช่ 2.5 พันก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ช่วยไลค์ก็พอละไม่ต้องแชร์แล้วครับเกรงใจ ผมไปเห็น Facebook ของพี่นัทแล้ว แชร์ไลฟ์ผมทีนี่ Facebook เขาดูแบบความสวยงามมันลดลงอ่ะใช่ปะเพราะว่าอย่างกรณีเวลา Facebook เราไว้โชว์เวลาเราไปเที่ยวที่ต่างๆใช่ไหม นะครับโชว์ความสดใส แล้วอยู่ดีมาคั่นกลางด้วยการแชร์ไลฟ์อย่างเงี้ยผมว่ามันไม่เข้ากันครับพี่ไม่ต้องแชร์ละต่อไปนี้ไม่ต้องแชร์ละ นะครับเอาแค่ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์เยอะๆก็พอนะครับจริงๆแล้วมันเป็นอาจจะเป็นกลยุทธ์ของผมก็ได้นะคิดในแง่ดีว่าพยายามปิดเสียง พอปิดเสียงไว้ใช่ป่ะมันก็จะมียอดคอมเมนต์ไงเสียงหายครับเสียงหายครับเสียงหายครับ <laughs> ยอดคอมเมนต์มันก็จะเยอะ ครับอันนี้พูดเล่นนะครับก็ช่วย ไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วกันครับนะครับก็อย่างเดิมเหมือนเดิมแหละคอมเมนต์ว่าปิงปิงหน้าตาดีขึ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือสองปันน่ารักอะไรก็ว่ากันไปนะครับคอมเมนต์อะไรสาระก็ได้ครับเพื่อให้ยอดคอมเมนต์มันเยอะรวมๆแล้วยอด engagement มันจะได้เยอะไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้คุณอันอันบอกว่าปตท.สผ.ในค่ะผมยังชอบมากๆครับราคาน้ำมันเดี๋ยวก็กลับมาครับไม่มีอะไรหรอกนะครับก็สผ.มาย่อก็ถือต่อซื้อต่อครับนะครับสัปดาห์นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เที่ยวให้สนุกนะครับแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ